สวัสดีค่ะ แม่หมอจากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรก ในตำแหน่งตัวตน ได้ไพ่หกถ้วย ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงพลังของความทรงจำเก่าๆ ความผูกพันกับอดีต หรือแม้แต่ความรู้สึกโหยหาช่วงเวลาที่เคยอบอุ่น คุณอาจคิดถึงเพื่อนเก่า ความรักเก่า หรือสิ่งที่เคยทำให้หัวใจมีความสุข ไพ่ใบนี้ยังบอกถึงความจริงใจ ความอ่อนโยน และพลังแห่งความไร้เดียงสาที่กำลังส่งผลต่อคุณในเดือนนี้ ในตำแหน่งเรื่องรอบตัว ได้ไพ่สิบถ้วย ไพ่แห่งความสุขสมบูรณ์ ครอบครัว ความรักที่เต็มไปด้วยการเติมเต็ม แสดงว่าพลังงานรอบตัวคุณเต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และการสนับสนุนจากคนที่คุณรัก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัว เพื่อน หรือคู่ครองมีบทบาทสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางใจให้กับคุณ ในตำแหน่งสิ่งเหนือเรา ไพ่ที่ได้คือราชาถ้วย ซึ่งสะท้อนถึงบุคคลหรือพลังงานของผู้ใหญ่ที่ใจดี เปี่ยมด้วยเมตตาและการให้คำแนะนำ คุณอาจได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชายที่มีความสุขุม รอบรู้ หรือเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ เขาอาจเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัว เจ้านาย หรือแม้แต่คู่รักที่มีบทบาทคอยชี้แนะและสนับสนุนให้คุณมั่นใจในตนเอง ในตำแหน่งอดีตรอบตัว ได้ไพ่อัศวินเหรียญ ไพ่แห่งความภาคเพียร ความรับผิดชอบ และความมั่นคง นี่คือสัญญาณว่าอดีตที่ผ่านมา คุณได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างฐานะ การทำงาน หรือการรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆ อย่างจริงจัง ความขยันและความมั่นคงที่คุณวางรากฐานไว้ ยังคงส่งผลดีมาถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งรากฐานหรือสิ่งใต้ปกครอง ได้ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่แห่งความระมัดระวังและกลยุทธ์ภายใน อาจเป็นสัญญาณว่าลึกๆแล้ว คุณมีความกังวลเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของใครบางคน หรืออาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องเก็บงำบางเรื่องไว้กับตัวเองเพื่อความปลอดภัย ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังเรียนรู้ที่จะใช้ไหวพริบ และการปกป้องตนเองอย่างรอบคอบ ในตำแหน่งอนาคตใกล้ ไพ่ที่ได้คือราชินีถ้วย ซึ่งเป็นพลังงานของความอ่อนโยน การเยียวยา และความรัก เดือนนี้คุณจะได้พบกับความสงบในใจ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ หรืออาจมีผู้หญิงที่มีเมตตาและความเข้าใจเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิต ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและได้รับการปลอบประโลม ในตำแหน่งอุปสรรค ไพ่ที่ขึ้นมาคือ The Magician ไพ่ที่ปกติหมายถึงการเริ่มต้นใหม่และความสามารถ แต่เมื่อเป็นอุปสรรค อาจบอกว่าคุณกำลังลังเลว่าจะใช้ความสามารถของตนเองอย่างไร บางครั้งคุณอาจไม่มั่นใจในพลังของตนเอง หรือกลัวการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณมีทุกสิ่งในมือพร้อมอยู่แล้ว ในตำแหน่งวิธีแก้หรือผู้ช่วย ได้ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่แห่งความสดใส ความบริสุทธิ์ใจและการเปิดรับสิ่งใหม่ แก้ปัญหาได้ด้วยการกลับไปใช้หัวใจที่ไร้เดียงสา มองโลกด้วยความจริงใจและเปิดใจเหมือนเด็ก อาจเป็นการเริ่มต้นมิตรภาพใหม่ การเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือการมองสถานการณ์ด้วยความเบิกบาน จะช่วยทำให้ปัญหาคลี่คลายได้ง่ายขึ้น ในตำแหน่งความปรารถนาลึก ได้ไพ่หกเหรียญ ไพ่แห่งการให้และการรับ คุณอาจปรารถนาที่จะได้รับการช่วยเหลือ การสนับสนุน หรือความยุติธรรมที่สมดุล บางคนอาจอยากเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ หรืออยากได้ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความจริงใจและเท่าเทียมกัน และในตำแหน่งสุดท้าย ไพ่บทสรุปคือ Death ไพ่แห่งการสิ้นสุดและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บทสรุปของเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีกุมภ์ คือการปิดฉากสิ่งเก่าๆ ที่ไม่สอดคล้องกับชีวิตคุณอีกต่อไป เพื่อเปิดทางให้กับการเริ่มต้นใหม่ แม้คำว่าสิ้นสุดอาจฟังดูน่ากังวล แต่แท้จริงแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น และจะนำคุณไปสู่ชีวิตที่เหมาะสมและสดใสกว่าเดิม เมื่อรวมความหมายทั้งหมด ชาวราศีกุมในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้ที่จะเปิดใจ ยอมรับความรัก ความเมตตาและความเข้าใจจากคนรอบข้าง แม้จะมีความกังวลและการตัดสินใจที่ท้าทาย แต่เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา การเปลี่ยนแปลง และการค้นพบความจริงใจทั้งจากผู้อื่นและจากหัวใจของคุณเอง และสุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอฝากเอาไว้ว่า การทำนายนี้เป็นเพียงคำพยากรณ์โดยรวม ไม่ได้เจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยเฉพาะ หากคุณต้องการความแม่นยำที่ลึกขึ้นจำเป็นต้องดูดวงแบบรายบุคคลเท่านั้น เพื่อให้สอดคล้องกับดวงชะตาเฉพาะของคุณ ดังนั้นโปรดใช้คำทำนายนี้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รับสิ่งดีๆ ไว้เป็นพลังใจ และสิ่งที่ไม่ดีก็เพียงใช้ความระมัดระวัง อย่าอยู่บนความประมาท หากคุณอยากรู้คำทำนายด้านไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ เมื่อแม่หมอมีเวลาจะกลับมาเปิดคำทำนายเพิ่มเติมให้แน่นอน และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ รวมถึงกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคำพยากรณ์จากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวขอบคุณมากค่ะ